เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสขึ้นมา บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันมีเกียรติแห่งนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ต้องยอมรับว่า เป็นวงดนตรีที่ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ในปีที่ผ่านมา สร้างผลงานคุณภาพนะครับ เป็นที่ยอมรับของ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะเหตุบังเอิญนะครับ แต่เป็นเพราะฝีมือ การบริหารจัดการของบอสโจ และซอนุชนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นวงดนตรีที่ อยู่ในแนวหน้าตลอดไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฟังท่านนายสุบินขอบคุณท่านกำนันแกะนะครับ ผู้สนับสนุนผู้ดูแลสาวน้อยเพชรแม่งคิวงานครับทั้งกทม
และพี่อ้อมก็นั่งอยู่ด้านหน้า
ครับแล้วก็ดีดีโปรดักชั่นด้วยแล้วก็ทีมงานป๋าช่วยพาม่วนน้องอุ้มน้องมุกเนาะ
ครับ ครับ น้องอุ้มมาสองวันแล้ว
นะครับ แมนครับขอบคุณทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับนี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านสทจันทร์ครับนี่ท่านสทจันทร์
อันนี้มาจาก จังหวัดสมุทรสาครเลย
ครับ เอฟ ซี สาวน้อยหูจักไปแล้วตอนนี้
ครับ
ขอบคุณไปยังนะครับคุณยูทูบเบอร์เมื่อนี้นำทีมงานยูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสาน
ครับผม
นะครับนำโดยหมูยองเนาะ
ครับ
ท่านประธานห้างเมื่อนั้นนางน้ำย้อนมื่อนี้หลายๆหลายๆคน
ครับผม อยู่ด้านหน้าอยู่ฝั่งทางขวามือเนี่ยนะผู้อยากผู้ใดอยากถ่ายรูปก็ไปได้เลยครับ
นะครับ พี่น้องมวลเซียนเดี๋ยวเก็บคลิปบรรยากาศต่างๆลงช่อง YouTube หลาย
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับส่วนนั่นจะเป็นหัวหน้าครับมูน้องโจครับ หนึ่งเพชรบางชัยครับฝากไว้นะเปิดวงมาเลยกับท่าน ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับฝากพี่น้องเมืองแง่งกันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับมูผมอีกคนครับเพิ่งได้ขึ้นเวทีมือแรกครับเป็นคนอยู่เบื้องหลังคนที่เฮ็ดให้อุ๋งอิงดังก็ว่าได้อีกหนึ่งคนครับเป็นนักแต่งเพลงหอบฝันมาหลังห่านทนายเอครับ หลายๆเพลงครับเลือกเขาสะอายหอบฝันมาหลังห่านแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นยังไงครับผมสู้พี่น้องฟังนะครับซิงเกิลอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ
คือตื่นเต้นนะครับบ่เคยเว้าจักเทื่อ ทนายเอกกิติศักดิ์ครับ ปกติก็เป็นทนายความครับ แล้วก็ทำอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ
เป็นทนายประจำวงสาวน้อยเพชรแพงแต่งเพลงความครับ
ก็ เฮ็ด ทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็ แต่งเพลงให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบริเฮ็ดให้หมองอื่นครับเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมองเดียวนะครับเพราะว่า คือว่าสีดังอยู่น้ำอยู่น้ำนุ่มโจรนี่แหละ นะครับซิงเกิลนะครับ ของอุ๋งอิงนะครับที่จะ น่าจะเดือนหน้านะครับ นะครับ ไปติดตามกันนะครับชื่อเพลงว่า ผู้บ่าวคนแรกนะครับซึ่งผมเป็นคนคิดเรื่องเล่าวดีขึ้นมาแล้วก็อยากให้ลูกสาวได้ถ่ายทอดเรื่องเล่าวที่ เป็นความเป็นวัยรุ่นขึ้นนะครับ แต่หวังว่าพี่น้องเราคงสิตอบรับนะครับหนึ่งในมาแรงเหมือนเดิมนะครับหนึ่งวัน หนึ่งล้านห้าแสนวิวนะครับ พวกเราก็ทำกันมาได้แล้วนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมอาจอยู่เบื้องหลังบ่ค่อยได้มาหน้าเวทีนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณไปยังท่านกำนันโกงด้วยหนึ่งรถบัสจากบุรีรัมย์นะครับพักผ่อนอยู่ท่านไหนๆแล้วก็ทีมงานออนซอนอีสานสองรถบัสจากกทมอยู่ตรงไหนครับ
สวดสวดพี่น้อง
สุดยอดเลย
ที่จะงามเลย
ขอบคุณแม่พึ่งโอ้ยปีนี้อุดมสมบูรณ์นะแม่เนาะ
งามอีหลี
มาปีนี้แค่งาม โอ้ขอบคุณหลายๆครับมาร่วมยินดี โอ้สุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเลือดแห้งเลือดแห้งบ่ทิ้งกันครับมาหลายปีตั้งแต่นุ่มจู่มาบริหารขอบคุณพี่ใหญ่ซ่ามหาชนด้วยอีสานใต้ ดอทคอม ยังบ่ลืมพระคุณนะครับเออนั่น นี่นะครับขอบคุณหลายๆครับเอาออดซ้อนอีสานส่งเสียงเทียนนะครับ
สวดสวดพี่น้องอุ้ยคักขนาด
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่บ่ที่บ่ป๋าสาวน้อยพี่บันแพงเนาะ
แมนครับ
ครับเอาเขาโบยังหลายแล้วเนาะพอเวลาเด็กแล้วขอบคุณแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนอีกนะครับที่
แมนเพื่อน
ขอเสียง
ครับก็ได้ขอบคุณพี่น้องในรั้วสังกะสีขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยกันทุกๆคนครั
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
บ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านในห้างทวีชัยท็อปไลน์นะครับคุณพ่อพอฉลาดหน่อยส่งเสริมนะครับศิลปินแห่งชาติท่านสทจันทร์พี่กำนันแกรกนะครับขอบคุณตาหมูหยองเด้อ นะครับขอบคุณท่านนายเอขอบคุณพี่พึ่งขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่หลังเวทีจะหน่อยสักก่อนบัดทีนี้ ไม่มันมีจำนวนจำกัด
มือนี้ผิดพลาดประกันใดเขาบอกว่ากันเนาะเป็นมือแรกเด้อพี่น้องเด้อความพร้อมเพียงบางสิ่งบางอย่างบ่ท่านได้พร้อมจังชุดบางชุดกระตัดบ่ท่านได้เสร็จบ่แล้วก็มีก็สิขึ้นไปมือหลังมือมืออื่นมือฮื้อขอบคุณบ้านสิงห์ด้วยนะครับนายห้างท่านสิงห์นะครับบ้านสิงห์มิวสิกมาให้กำลังใจน้ำทีมงานกองทัพใหญ่เลย
เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเคลียร์หลังเวทีกันเด้อ อดใจรอนิดหนึ่งไม่เกิน สิบวินาที
อยู่ฮอดเช้าอยู่บ่เนี่ยอยู่ฮอดเต้ยล่าบ่เนี่ย อยู่นำกันเนาะ
เพราะว่ารถออกบ่ได้
บ่ดอกบ่ได้
ที่เป็นตัวเศร้า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับบริษัท